สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับกับการแข่งขันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสาวไทยของเราก็สามารถเอาชนะได้ สาม นัดที่ลงแข่งเลยนะครับ และสามารถคว้าแชมป์รายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์ได้อีกหนึ่งสมัย ซึ่งวันนี้ไทยเราสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยนะครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ครับ ถือว่าไทยเราไม่เสียเซตเลยนะครับในรายการนี้ วันนี้ก็เช่นเดิมครับ ทุกคนในทีมทั้งตัวสำรองหรือจะเป็นตัวหลักทำแต้มได้ดีมากนะครับ มีความเฉียบคม อย่างเซตแรกๆวิภาวีลงมาก็ทำแต้มได้รัวๆ หลังจากนั้นตัวสำรองก็จะเป็นออมนะครับ ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ในขณะที่ตัวหลักอย่างเพียว บีม เตย ก็ทำดีกันอยู่แล้วครับ การเซตของผู้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวไทยด้วยนะครับ หลังจากนี้เตรียมตัวไปชิงแชมป์โลกครับ